าวลาวถึงกับร้องกรี๊ดปรบมือดีใจ เมื่อได้เห็นเส้นทางด่วนอยู่ในประเทศไทยครั้งแรก กราบสบายดี สวัสดีพี่ๆ FC ทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตุ้ยสาวลาวเหนือ วันนี้สาวตุ้ยมีเรื่องราวดีๆ อยากจะนำเสนอ อยากจะแบ่งปันให้พี่ FC ทุกคนได้รับชมกันอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ ก่อนอื่นสาวตุ้ยต้องกราบขออนุญาตเจ้าของช่องบาวโบโซล่านั่นเองนะคะ เรื่องราวก็มีอยู่ว่าบาวโบโซล่าเขาพาน้องสาวก็คือน้องนุ่นไปเที่ยวอยู่ที่ทางด่วนอยู่ในประเทศไทยนั่นเองค่ะ และคือน้องนุ่นเขารู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจปรบมือแบบดีใจมากๆ เพราะว่าน้องนุ่นเพิ่งเห็นถนนทางด่วนอยู่ในประเทศไทยครั้งแรกในชีวิตของเขานั่นเอง และก่อนจะไปรับชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวตุ้ยน้องตุ้ยในการทำคลิปวิดีโอต่อๆ ไปด้วยนะคะ สำหรับเรื่องราวและเหตุการณ์ น้องนุ่นจะดีใจยินดีแค่ไหน เราไปรับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆ กันเลย
เห็นบ่
ช้าง ช้าง นี่เห็นช้างอ่ะ นี่ไง เฮ้ย เขาปั่นเหรอ
ฮะ
เขาปั่นเหรอ
ใส่นัก
โอ้
นักศิลปินพุ้นเด้อ ชื่อดังเด้อ เฮ็ดน่ะ เป็นทองแผ่นทองเหลืองนี่นะ
ช้าง ยังเห็นช้างด้วย
อันนี้ต้องไหว้ ไหว้
อุ้ย ไหว้
อันนี้เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเลยนะ อ๋อ ของจังหวัดสมุทรปราการ
งามแฮง แบบปลื้มใจแฮง แบบได้เห็นนะ
ขอโชคลาภการงาน
เนี่ย
เฮ้ย ปลื้มใจอ่ะ
เอ้ย อยากเข้าไปเบิ่งพิพิธภัณฑ์ข้างในอยู่ แต่ยังบ่ได้เคยเข้าไปจักเทื่อ
เฮ้ย ปลื้มใจแฮงไงแบบ
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก ใหญ่แบบ ไม่รู้จะใหญ่ยังไงอะ โห สุดยอด
มีรถไฟฟ้านำเด้
โอ้ อันนี้ก็ทางรถไฟฟ้าเนาะ
ใช่
นั่นๆ ที่มันเป็น คือหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาแม่นบ่ กลางคืนคือสิงามเนาะ
อันนี้แหละคือแม่น้ำเจ้าพระยา
จริงเหรอ
แม่น
ฮะ สวย
เสียดายวันนี้
โอ้ย ตื่นเต้น ตื่นเต้น เฮ้ย อ๋อ งามดีเนาะอ้ายเนาะ
ความอลังการหมายว่านะ ขึ้นมาด้านบนนะ ลมพัดบุ๊บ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 ไปแล้ว เดี๋ยวลงมาด้านล่างนี่บ้านนี่ ซ้ำปวกหมดแล้วบ้านคน
โอ้ สูง ทั้งสูงทั้งคักแบบ มันคือสิมั่นคงแฮงอะ
แข็งแรง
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 แม่น คือสิแข็งแรงแฮง
นี่
นี่ลงจากทางด่วนเนาะ
เห็นบ่ไกลๆ น้องเห็นไกลๆ บ่
เห็น บ่เห็นอะ
มองไปไกลๆ
โอ้เห็นเห็นเห็น เห็นแล้วเห็นแล้ว
นี่แหละคือความอลังการ
นู่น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 ดูดิ
โอ้ ว้าย ไอ้มึง
อ๋ออันนี้มันบังก้อนนะเห็นน้อยเดียว
โอ้ย
นี่ฟังนี่ของ
เนาะ
งาม
แท้นี่ฟังนี่ของแท้ เห็นมองไกลๆนะ
โอ้ มึง
ชิดคอได้ เลยลงพระรามสามเลย
ใช่ โอ้
นี่ของแท้เลยนี่
สุดยอด คือคักแต่ว่า
เดี๋ยวเห็นไกลๆเนี่ยนี่สะพาน
อันนี้ ว้า เอ้ยอ่อน งาม
ถ้าเป็นกลางคืนเรียงสีงามกว่านี้ได้น้อง
โอ้
อ่า
สวยสุดๆครับ
อ๋อ อ่า
โอ้คืองามแท้
อลังการเสียงตบมือสิ
ตบมือ สูงแบบวิวสูงๆแบบได้เห็นงามๆอย่างแบบนี้ค่ะ ว้าวเคยเห็นเธอไหม
งามหมดเนาะ
งามงามหลายแบบ บ่ฮู้สิบ่จักคำบรรยายอ่ะมันโอ้ งามมีแม่น้ำบ่ตื่นเต้นตื่นเต้น
เห็นไหมน้ำ โอ้โห
โห สุดยอด โอ้สูงตึกเมืองไทยตึกเมืองไทยที่สูงกันบ่ซ้ำเห็นมาขึ้นมาบ่อนนี้แล้วมันก็ได้เห็นวิวสูงๆจริงจริง
อุ้ยตรงนู้นมีสะพานอีกด้วยตรงนู้นนู่น
ตรงนั้นเป็นสะพานคู่ขนานพระรามเก้า
ตรงนู้น
อ๋อ
ว้าว
นะที่เขามีการเปิดตอนนั้นนะ
ป๊า
นี่ตึกเนี้ย
โห สุดยอด
อ่า
โอ้โหแบบคอยลงคอยไปแบบเห็นวิวสูงๆแบบงามเนาะ ใจเต้นตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
โอ้โห
เด็ดตุ๊บตับตุ๊บตับ
โอ้โห
แต่ตุ๊บตับตุ๊บตับ
อลังการแฮงเด้อแบบ บ่จักคำสิเว้าหั้นนะแบบงามแฮงบ่เคยเห็นอิหยังสูงๆแบบนี้อะนะแบบขึ้นมาสูงขึ้นมาสะพานนั้นแล้วแบบมันก็เห็นวิวสูงๆงามๆแล้วเห็นตัวหน้าทางก็มีอัน มีอุโมงค์บ่อ้ายเขาเรียกอิหยัง บ่ค่อยบ่รู้จัก
ตรงไหน
เอ้าตรงที่มันเป็นจอมๆขึ้นไป ยาวๆสูงๆอะ
อ๋อ
เขาเรียกอิหยังอะ
อันนั้นเป็นทั้งนั้นจะเป็นสถานที่คนขึ้นไปได้เนี่ย
บ่โอ้โฮ
ตรงไอ้เขาเรียกยังหรอมันจะเป็นลิฟต์แลนขึ้นไป
โอ้งามแฮงเด้อแบบอลังการแฮง
เราจะไปทางคลองเตย
อลังการแฮงแล้วบ่จักคำสิเว้านะแบบก็คืองามหั้นแหละตื่นเต้นใจเต้นตุ๊บๆๆขึ้นไปอะ สูงเสียดายเราบ่ได้ถ่ายคลิปเอาเนาะ
เราจะไปพระรามสามกันนะน้องนุ่นนะ
ไปพระรามสาม
แมนไปทางพระรามสาม
อ๋อ
ก็จะพาน้องนุ่นไปขึ้นทางด่วนอีกทางหนึ่งนะทางด่วนน่าจะเป็นทางด่วนเฉลิมมหานคร
อ๋อโอ้โฮแบบมื้อนี้ได้ไปหลายหลายบ่อนนี่แม่ได้ไปชมวิวหยังหลายๆ
เดี๋ยวคุยกันก่อนหมุนเท้ามาเอาเนี่ยน้องนุ่นเนี่ย หยุดงานบ่ได้ใด
แม่นโดยน้องหยุดงานเด้อ
วันหยุดเจ
แม่นน้องนุ่นหยุดเป็นแบบวันจันทร์เป็นประจำอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งทางด่วนนี่นะ
โดยสิเราเบิ่งว่าสิงามส่ำใดคือเมื่อกี้นี่งามแฮงเลยโอ้แบบใจเต้นแฮง
โอ้ย
คืนนี้แรกๆตกใจมาก
นี่ฝั่งนี้น้องนุ่น นี่ คลองเตยเคยได้ยินไหมคลองเตย
เคยได้ยินแต่ไม่เคยไปไม่เคยเห็น
ข้างหน้านี่จะเป็นตลาดคลองเตยนะ
ว้าวเพิ่งเคยเห็น
จะเป็นห้าแยกลาดนอง
อุ้ยไกลโหดอันไกลโหดสามย่านบ้านไกลโหดสามย่านบ่อนทับพักเด้ซะ
แม่นบ่
แม่น
นี่เลยต้อง
เฮ้ย คลองเตยแต่ว่าบ่เคยมาจักเทื่อว่าสิมาอยู่ตลาดคลองเตยมันคักไปเลยวะ
ของกินเยอะ
โอ้ของกินเยอะ
เบิ่งเนี่ย
เขาว่าของถูกเลยนะ
ด้านบนเป็นหลังคาเห็นบ่เนี่ย
เห็น
ถนนมีหลังคาเคยเห็นบ่เนี่ย
เฮ้ยเพิ่งเคยเห็นนี่ถนนมีหลังคาเออถ้าอยู่ใต้ดินเหรอ
นี่ บ่อยู่ใต้ดินแล้วอยู่บนดินแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ข้างบนก็จะเป็นถนนนี่แหละของคำว่า
โอ้
ถนนสองชั้น
ป้าถนนสองชั้นพุ่นนะ
สามชั้นสี่ชั้น
เฮ้ยแบบมันห่มด้วยนะมันบ่มีแดดเออคนไทยเขาเฮ็ดได้จังไดเนาะ โห
นี่คือ
ถนนสองชั้นทุกคน
ถนนสองชั้น
แบบบ้านก็สองชั้นสามชั้นแล้วนะถนนยังสมเป็นสองชั้นอีกประเทศไทยโอ้โห
นี่ชั้นที่สามเนี่ยถนนตอนนี้เขาอยู่บนสะพานยกระดับเด้
โอ
ด้านบนก็จะเป็นสะพานนะสะพานที่เชื่อมต่อจากถนนพระรามสามไปที่ถนนรัชดา
้ โอ
ผ่าน้แยกศูนย์เศรษฐกิจที่เขาผ่านไปนะ
ว้ายนกนกไอ้นกอะนะ
ใส่นก
อ๋อ นก นกเอ้ย
ตกใจ
บ้านเขาบ่มีนกติ
นกเอ้ยบินเข้ามาหลายแบบเข้ามาหลายตัว
บินเขาเบิ่งมาเบิ่งความเจริญบ่
เออนั่นเลยนกบิน
เบิ่งนี่ถนนเนี่ย
โอ
นับให้อ้ายเบิ่งในจักสั้นนะ
้ หนึ่งสอง สองชั้นอยู่สามชั้น
เออ
สามชั้นบ่อยอุ้ยหนึ่งสองสามสามชั้นป๊าดถนนสามชั้น
ถนนเป็นสามชั้นติ
บ้านสามชั้นถนนสามชั้น
เงือดบ่
เงืดติล่ะเจ้าเขาเฮ็ดได้จังไดบุ หลายซับหลายแง่เนาะ
เลยแซ่บอะไรเงี้ย
<laughs> ข้าเป็นเท้าจะสับสนสับสนอะไรข้าเป็นเท้าขับรถนะว่าจักสิไปทางไหนบุ มันสิมีหลายทางหลงแน่นอน
โอ้อันนี้ห้าแยกระนอง
อ๋อหาแยกโพ โพดโพ
ปกติแล้วสามแยกสี่แยกก็ว่าหลายเนาะ
เออ
หลงมาทางนี้หลงเฮ้ยอันนี้มันจะไปอันนี้นี่นาอะไรนะ
ห้าแยก หืม
ตลาดคลองเตย
นี่แหละตลาดคลองเตยอยู่แถวนี้แหละเนี่ย
อ่า
อ๋อ
ซ้ายมือเนี่ยก็ใช่เลยเนี่ย
เคยมาสองสามครั้งอยู่หลงมาแถวนี้หลงตลอดเลย
หนูบ่เคยมาจักเทื่อแต่ละของเตยนะ
แล้วว่าจะรู้ว่าทางจบกลับทางไหนวะอะไรเงี้ยหลงทุกครั้งเลย
นี่ ไปก็จะเป็นถนนพระรามสี่แล้ว
ถ้า
แล้วเราจะเห็นอันนั้นด้วยนะถ้าเราได้ผ่านนะถ้าไปทางกล้วยน้ำไทยอ่ะเราจะเห็นตึกช่องฉามอ่ะ
ตึกช่องสาม
ที่มีดาราดังๆอ่ะ
ว้าจริงเหรอ
เอาดีๆถ้าเขาไม่ได้ผ่านเขาเลี้ยวซ้ายก็ชิบผ่านนั่นแหละ
อ๋อ
นี่คือถนนพระรามสี่ ว้าว
โอ้
ความเจริญนุ่นเอ้ยนุ่น
ฮะ
เห็นตึกบอนะ
ตึกใช่อ๋อ เห็นเห็นเห็น ใหญ่เฮงเนาะ
นี่เฮียงเฮา
อืม
ตายเลย
นอนไม่หลับเลย
สวยมาก
เมื่อกี้นี่เห็นหยังเมื่อกี้สั่น
เมื่อกี้เห็นสะพานเนี่ยแบบพักมีแม่น้ำผมแบบปลื้มใจแฮงอ่ะ
โอ้โห ไหนดีใจนำดิ นี่แหละคือความเจริญของเมืองไทยนู่น
ใช่โอ้โหตึกใหญ่แท้ มีแต่เกลเนาะ
มันแก้วกระจกเด้
กระจกเนาะ โอ้โห
กระจกที่มัน
ใหญ่
เห็นอย่างแข็งแรงเลยนะแบบว่ากันพายุได้เด้กระจก
โอ้ใหญ่ว้าวทางบุกัดมีแต่ตึกเนาะ
นี่คือ MRT นะ เตย
MRT ใต้ดินเขาโจ๊ะใต้ดินใน MRT เนี่ย
ยอดมาก
อ๋อ
ลุมพินีนะลุมพินีโรงพยาบาลจุฬาแล้วก็รอสามค้าขายกับจีนรวยรวยมาก ต่อสำเภา ไม้รอสามนี่รวยมาก
มันตีลังกา
เปิดยังเปิดยัง ไม่ได้นะเปิดเลย
โอเคได้ละไป
อยู่ใกล้วัง
เลยให้ถึงสัก
ออกจากวังลงมาก็เป็นเยาวราช ถัดมาก็เป็น
เด้ไก่ชอดไก่ชอดทอง
พวกคริสเตียนที่เป็นหมอบัตเลย ที่ผ่าตัดครั้งแรกให้กับ ไอ้เขาตกใจว่าผ่าตัดได้แล้วมีดตัด แขน พระโดนรูดแล้วแขนขาดเนี่ยแล้วเอาต่อเฉยเลย ก็เลยได้อยู่ใกล้เพราะเป็นหมอวิ่งเข้าไปในวังง่ายๆ
น้องจีนเนี่ยห้องเก่ง
แบบอิสลามอยู่คนบินบุรี
เต้นแบบ เก่งใจไป
เต้นใช่ไหม
กระจายรอบ
เก่งใจไปทั้งนั้นเลย
มีใกล้สุดมีคนจีนกับ
โอ้ยว่าเต็มที่โอ้จัดการแล้วนี่ได้ เต็มมาแล้ว
เหลืออยู่ห่าง
เต็มคาราเบล
เต็มคาราเบลความรู้สึกล้วนๆเลย
เออความรู้สึกล้วน
เนี่ยนางนุ่นไม่ยังเนี่ย
อะไรเลย
ๆฮะ
แก้วแก้ว
เออคือเกลไหมเกลกระจกใสๆตึกเมื่อยค่ะงามแท้ แบบมันเป็นหูห่างข้างในเนาะ สวยๆอุ้ยมีควันออกมีควันออกไอ้ นะควันออก
ควันไหน
ควันออกไอ้ตึกอ่ะ
ควันยังเนาะ อันนี้คือถนนพระรามสี่
เออเป็นสามชั้นสี่ชั้นเลยเนี่ยตึกอ่ะ
ขวามือสวนลุมมาวิ่งได้นะ
เฮ้ย
เดิน
ใช่สวนลุมนี้เขาสิมาลีจังเถอะเขาบ่เคยมาจังเถอะแม่คือสิงามงาม
ข้างใน
นี่ก็เป็นถนนราชดำริฝั่งขวา
อุ้ยสวนลุม
โรงพยาบาลจุฬา ถ้ามาเดินด้านหน้าก็จะร้านขายยาถูกเยอะมากเลยเพราะว่า
น้องนุ่น
ฮะ
เวลาเห็นแบบนี้แล้วทำไมเราต้องแบบว่าอุทานแบบโอ้โหแบบมันคือยังไงอะ
เอ้าบ่เคยเห็นจังเถอะแม่บ่เคยแบบอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้เห็นอย่างแบบนี้อะแบบนี้แล้วมัน คือว่ามันสูงแฮงอะ มันคือเขาเฮ็ดได้จังไหนมันคือว่าบ่เคยเห็นมันสูงเขาจะว่าแบบเจริญคือจะเจริญแฮง
ตลกตอนน้องนุ่นมาแรกๆใช่ไหมน้องนุ่นถามอันเห็นตึกสูงๆไหมเนี่ยตึกสูงๆหลายน้องว่าว่ามันจะบลมทับหัวบ่คุณวะ
เนี่ย
จริง
มันสูงดิ
ตอนที่หนูไปรับที่หมอชิดแรกๆเลยอ่ะมาไทยแรกๆเลยอ่ะ
เฮาก็มองทาง
แต่บ้านพี่เขาก็ไม่ขึ้นลิฟต์นะตอนแรกๆกลัว
เนี่ย เนี่ย ตึกเนี่ยน้องนุ่น เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นจั่งใดความรู้สึกนะ
เป็นไดก็แบบมันสูงแฮงนั่นแหละ ก็มันสิบ่ล้มทับเขาบ่วะ มันสูงแฮงอีหลีเด้ เฮ็ดเป็นวงมนก็ได้ เฮ็ดเป็นแบบใดก็ได้ มันคืองามแฮงเลย
มันสิทับคนอยู่ว่าซั่น
จักจังหวะ <laughs> บางเทื่อมันถล่มได้สะอาย
มันก็เป็นไปบ่ได้เด้ เพิ่นวิศวกรไทยมันเก่งเด้ เก่งในเรื่องการก่อสร้างเด้
สวยแฮง
ยืนหยัดอยู่มาทุกวันเนี้ย นี่ๆ ตึก โอ้โห
โอ้ เข้าไปข้างในก็สิงามแฮง งามคัก
ตอนนี้เราถึงสามย่านแล้วนะ
เฮ้ย ถึงสามย่านแล้ว
สามย่าน
เย้ๆ ใกล้สิฮอด
นี่วัดหัวลำโพง
เอ้ย หนูยังบ่เคยเข้าไปวัดนี้
วัดที่มีพระพุทธรูปนะ ผู้คนจะมากราบไหว้พระนะ ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
โอ้ ทั้งวันทั้งคืนเลย คิดว่ากราบแค่ตอนเช้าเหมือนบ้านเรา
ไหน มันเหมือนคนว่าเขาจะมากัน แต่ว่าเวลาพ่อค้าแม่ค้าเขาขายของกลางคืนกันอย่างเงี้ย เขาก็จะมาแบบ มันก็คือแบบผลัดเปลี่ยนกันมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
บางทีเวลาเราไปไหว้อย่างงี้ใช่ไหม เราเลิกงาน หรือว่าผู้คนนักท่องเที่ยวมาไหว้ปุ๊บ ก็จะเป็นอีกช่วงหนึ่ง แต่มันจะมีช่วงของนักพ่อค้าที่เขาเลิกงานแล้วเขาไปไหว้
อ๋อ
มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่าทั้งวันทั้งคืน แล้วนะ น้องนุ่นเป็นจั่งใด ดีใจบ่
โอ้ย ดีใจหลาย
เอาบอกกับ FC นะ ความรู้สึกนะ ลาอายผมเด้อ
เออ ดีใจหลายหลายเด้อ แบบว่าเห็นที่ผ่านมาแถวทางใช่ไหม การเดินทางเมื่อกี้เนี่ย โอ้ ตื่นเต้นแฮงเลยพี่ๆ แบบ โอ้ย
หายเมารถเลย
หายเมารถเลย เห็นแล้วแบบคือใจเต้นตุ๊บๆๆ แบบคือบ่เคยเห็นมาก่อนอย่างประมาณเนี้ย แบบเห็นแม่น้ำอันนั้นเนาะ แบบแต่อยากเปิดประตูออกไปแล้วฮ้องอะนะ คือสิคัก
บอกความรู้สึกให้พ่อแม่พี่น้องทางบ้านเห็นเนี่ย เห็นแล้วเด้อ เห็นเลย
เออ แบบคือว่าน้องได้เห็น นุ่นได้เห็นความเจริญของประเทศไทยแล้วเด้อ แบบคือว่าความเจริญแบบคือว่าตึกกะหยังก็สูงสูง แบบได้เห็นมุมสูง
<laughs> คอหัก โอเค
ๆ ได้เห็นมุมสูงๆ แบบ
อ้ายก็ดีใจนำ
หลายหลาย แบบคือว่าวิวงามงาม
ไป
ได้ขี่รถชมวิว
ลา FC ให้
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้รับชมคลิปวิดีโอของน้องนุ่นไปแล้ว รู้สึกยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ในใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ โอ้โห สำหรับสาวตุ้ย หลังจากที่ได้ดูคลิปของพี่โบ้เขาแล้ว รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจแทนน้องนุ่น แล้วก็ยิ้มไปตามคลิปวิดีโอ ดีใจแทนน้องนุ่นถึงท้ายคลิปวิดีโอเลยค่ะ ด้วยความที่เราใช่ไหมคะ ไม่เคยเห็นสิ่งนั้นมาก่อน แล้วเราเพิ่งเคยเห็น และสิ่งที่เราได้เห็นเป็นสิ่งที่ดี และเป็นสิ่งที่ทุกคนคงได้เห็นพร้อมกับสาวตุ้ยแล้วนะคะ น้องนุ่นเขารู้สึกแบบ โอ้โห กรี๊ดเลยค่ะพี่น้องค่ะ กรี๊ดไปด้วย แล้วก็ยินดีใจไปด้วย เพราะว่า เป็นครั้งแรกของน้องเขาที่ได้เห็นทางด่วนอยู่ในประเทศไทยครั้งแรกของน้องเอกนะคะ ถ้าเป็นสาวตุ้ยก็เหมือนกันค่ะ ไว้สาวตุ้ยมีโอกาส สาวตุ้ยก็จะไปกรี๊ดให้พี่ FC ทุกคนได้ดูค่ะ กรี๊ดอยู่ใน ณ ที่นี้ก็คือกรี๊ดแบบดีใจยินดีที่ได้เห็นนะคะ เพราะว่าไม่เคยเห็นแบบนี้ เรื่องราวดีๆ แบบนี้มาก่อนนะคะ คืออยู่ในบ้าน อยู่ในประเทศลาว สปป. ลาว ทางด่วนมีไหม ก็มีนะคะ แต่ว่าอยู่ประเทศไทยคือมีเยอะ แล้วก็สะดวกสบาย ทางด่วนแต่ละทางด่วนคือแบบสลับซับซ้อน คือแบบ โอ้โห ดูแล้ววิวก็สวย ทางด่วนก็สะดวกสบาย แล้วก็สะอาดงามตา สบายตามาก นี่คือทางด่วนของประเทศไทย สาวตุ้ยก็ไม่เคยเห็นนะคะ ขนาดทางด่วนอยู่ในบ้านสาวตุ้ย สปป. ลาวเอง สาวตุ้ยก็ไม่เคยเห็น ไม่เคยไป เนื่องจากว่าตั้งแต่เกิดมานะคะ สาวตุ้ยก็อยู่เพียงแค่ภายในบ้านตัวเอง ภายในแขวงของตัวเอง ไม่ค่อยออกไปเล่นที่ไหน นครหลวงเวียงจันทน์ ขนาดเป็นนครหลวงของบ้านสาวตุ้ยเอง สาวตุ้ยก็ยังไม่เคยไปสักครั้งนะคะ แต่สิ่งที่สาวตุ้ยอยากไปที่สุดคือกรุงเทพมหานครประเทศไทย และสัญญากับตัวเองว่าจะให้ได้ไปครั้งหนึ่งในชีวิต สาวตุ้ยวางแผนไว้ว่าปีหน้าสงกรานต์หรือว่ามหาสงกรานต์ประเทศไทย ปีหน้าสาวตุ้ยจะไปแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่ว่าสาวตุ้ยได้วางแผนเอาไว้แล้วว่าจะไปให้ได้นะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากเห็นก็คือแบบเขาเรียกว่าตึกสูงๆ อะไรอย่างนี้เนาะ อยู่ที่ประเทศไทย แล้วก็มีอะไรที่แบบสะดวกสบาย อย่างที่สองที่สาวตุ้ยอยากไปที่สุดก็คือทะเลนั่นเองค่ะ น้ำทะเลไม่เคยสัมผัส ไม่เคยไปสักครั้ง และอยากไปมากนะคะ และสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องแสดงความยินดี ดีใจกับน้องนุ่นที่ได้เห็นในสิ่งที่ตัวเองอยากเห็นนะคะ และถ้าหากว่าสาวตุ้ยพูดไม่ถูกไม่คล่องไม่แคล่วอะไร สาวตุ้ยก็ต้องกราบขออภัยมา ณ ที่นี้นะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้จะขอตัวลาพี่ FC ทุกคนไปเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดี สบายดี.